สวัสดีค่ะ และ EP นี้พบกันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้หลาย ๆ ท่านรอติดตามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชาวไทยและชาวต่างชาตินะคะ ในเรื่องของคลิปการเพาะปลาในสไตล์ Goldenbetta Nextgen สำหรับวันนี้ EP นี้นะคะ จะพาเพื่อน ๆ ไปเตรียมภาชนะ เตรียมพ่อแม่พันธุ์ในการเพาะปลากันค่ะ เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ สำหรับอุปกรณ์ที่ใช้ในการเพาะนะคะ แน่นอนลำดับแรกนะคะ ก็จะเป็นภาชนะในการเพาะ ซึ่งในคลิปนี้นะคะ เมย์จะเลือกใช้ตู้ใสค่ะ และยิ่งถ้าเป็นมือใหม่นะคะ แนะนำให้ใช้ 16 18 นิ้ว 20 นิ้วขึ้นไป ยิ่งกว้างยิ่งดีค่ะเพราะน้ำจะเน่าเสียช้านะคะ จะทำให้ลูกปลาไม่ร่วงตาย อุปกรณ์ต่อมานะคะก็คือน้ำนะคะ ถ้าเกิดเป็นน้ำประปาแล้วใช้อควาแทนสารเสริมประสิทธิภาพน้ำของเราก็สามารถใช้ได้เลยทันทีค่ะ อุปกรณ์ชิ้นต่อมานะคะ ก็คือสาหร่ายนะคะ สาหร่ายเราจะใช้เพียงแค่ 1-2 กิ่งเท่านั้นนะคะ ที่ใช้ในคลิปนี้เป็นสาหร่ายหางกระรอก ซึ่งเราจะเอามาม้วนวนกันเป็นกลมๆ แล้วก็ใส่เอาไว้มุมใดมุมหนึ่งของตู้นะคะ สาเหตุที่ไม่ใส่สาหร่ายให้มันมากเกินไปมากกว่านี้นะคะ ก็เพราะว่าถ้าเกิดสาหร่ายมากเกินไป ตัวเมียจะหลบตัวผู้ได้ค่ะ ตัวผู้จะหาตัวเมียไม่เจอทำให้รัดกันยากลำบากมากยิ่งขึ้น อุปกรณ์ชิ้นต่อมานะคะ ก็จะเป็นออกซิเจนซึ่งอันนี้เป็นเทคนิคพิเศษของทางฟาร์มเราที่เราใช้นะคะ ออกซิเจนเราจะใส่สายออกซิเจนต่อหัวสายเอาไว้รวมทั้งมีการปรับความเบาค่อย test เอาไว้แล้วเรียบร้อยในตู้นะคะ ซึ่งเราจะยังไม่เปิดตอนนี้นะคะ เราจะเปิดเมื่อลูกปลาว่ายออกจากหวอดวันแรกแล้วก็ให้อาหารนั่นเองค่ะ ถึงจะค่อยๆเปิดเบาๆ ที่สำคัญนะคะออกซิเจนถ้าเปิดต้องเปิดให้เบาที่สุดเท่าที่จะเบาได้ เพราะถ้าเปิดแรงหวอดจะแตกไข่จะร่วงลูกปลาจะตกน้ำตาย แล้วก็ถ้าเปิดแรงๆมากๆ เวลาลูกปลาว่ายหูหรือครีบหูจะว่ายทวนน้ำนะคะ หูกลางหูเสียนั่นเองนะคะ สุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยก็คือพ่อและแม่พันธุ์นั่นเองนะคะ เราก็เลือกพ่อและแม่พันธุ์ตามที่เราต้องการนะคะ เมื่อให้อาหารบำรุงวิตามินเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เตรียมจับใส่ลงในตู้เพาะนั่นเองค่ะ ทางฟาร์มเราจะไม่เทียบจับพ่อแม่พันธุ์มาเทียบกันเลยค่ะ การเทียบปลาเป็นการกระตุ้นให้ตัวเมียนะคะ ไข่สุกเร็วขึ้น เป็นการสร้างความสัมพันธ์กันนั่นเองค่ะ ก็แล้วแต่ใครจะเทียบไม่เทียบก็ได้ เพราะสุดท้ายแล้วตัวเมียจะมีไข่ในท้องอยู่แล้วนะคะ ไม่จำเป็นต้องเทียบก็รัดลูกโตได้ ลูกเป็นตัวได้นะคะ ต่อมานะคะเราจะเริ่มทำการใส่น้ำลงในตู้นะคะ ซึ่งเราจะเริ่มเตรียมการเพาะในช่วงตอนเย็นนะคะ ประมาณบ่าย3โมงถึง4โมงนะคะ โดยใส่น้ำลงไปในตู้สูง 4.5 นิ้วนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นตู้ที่เพื่อนๆเห็นในคลิปนี้เนี่ยจะมีปริมาตรน้ำอยู่ที่ประมาณ 10 ลิตร ดังนั้นเมย์ก็จะใส่อะควาแทนลงไปในอัตราอยู่ 5-10 ซีซีนะคะ ไม่เกินนี้ พอใส่ลงไปแล้วนะคะ จะเห็นว่าพ่อปลาก็จะก่อหวอดได้ตามปกติ หวอดปลาก็จะเหนียว ก่อกันรวมตัวกันเป็นฟองได้ตามปกติ เมย์ก็ใส่อีกตัวหนึ่งค่ะ
Okay.
คือโคไตไซนะคะ ก็จะเป็นตัวป้องกันเชื้อโรคเชื้อราต่างๆนะคะ ในเบื้องต้น ซึ่งก็ใช้ในอัตรา1 cc ต่อน้ำ3ลิตรเตรียมน้ำเสร็จเรียบร้อยนะคะเราก็หาสาหร่ายนะคะ 1-2 กิ่งมาม้วนนะคะ แล้วก็วางไว้ที่มุมใดมุมหนึ่งของตู้ หลังจากนั้นก็ต่อสายออกซิเจนและหัวทรายนะคะ วางไว้มุมใดมุมหนึ่งของตู้ ซึ่งต้องวางให้ไกลๆหรือห่างๆจากวอร์ดที่ลูกปลาจะอยู่นั่นเองนะคะ
Okay.
เมื่อถึงเวลาในช่วงบ่ายนะคะบ่าย3บ่าย4ก็เริ่มเอาพ่อปลากับแม่ปลานะคะ ใส่ลงไปในตู้เพาะได้เลย หลังจากนั้นเป็นต้นไปเขาก็จะไล่กัดกันนะคะตั้งแต่ 3-4 โมงเย็นเป็นต้นไปข้ามคืนนะคะ แล้วจะเริ่มไปลุ้นรัดกันนะคะ ในช่วงสายๆของวันถัดไปค่ะค่ะและสัปดาห์นี้เป็นไงกันบ้างคะสำหรับเรื่องการเตรียมพ่อแม่พันธุ์แล้วก็การเตรียมตู้ในการผสมพันธุ์ ซึ่งต้องบอกว่าสิ่งที่บอกไปในคลิปนะคะ ก็เป็นเทคนิคทางฟาร์มเราที่ใช้มาเนิ่นนานนะคะ แล้วก็ใช้จริงๆ ได้ผลจริงๆนะคะ มาบอกเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังสำหรับคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูบรรยากาศนะคะ ว่าพ่อปลาเวลาได้ไข่แม่ปลาเวลาได้ไข่แล้วจะเป็นอย่างไรรวมถึงการเจริญเติบโต จนกระทั่งขึ้นฟอร์มปลากันเลยทีเดียวนะคะ แต่สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปแค่นี้ก่อนสำหรับเพื่อนๆที่สนใจหรืออยากสอบถามปรึกษาปัญหาต่างๆนะคะ
Okay.
สามารถ add ID Line ค่ะ @ นำหน้า แล้วพิมพ์ตามว่า Goldenbetta อย่าลืม subscribe YouTube นะคะช่อง Goldenbetta และดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะคะ Goldenbetta ได้ทั้งระบบ iOS และ Android ทุกอย่าง Goldenbetta หมดเลยค่ะ แล้ว EP หน้าเจอกันใหม่นะคะสำหรับ EP นี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ